สวัสดีครับกลับมาพบกับ CATCH5 กับรายการ CATCH5 IT มาพบกับผมก๊อฟ CATCH5 ที่จะมาแนะนำเทคนิคด้าน IT สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับวันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน iPhone ครับกับวิธีการเพิ่มปุ่มล็อกหน้าจอบน iPhone ใน iOS 18 ที่เราสามารถถนอมปุ่ม power ได้ง่ายครับต้องบอกเป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่มีประโยชน์แน่ๆนะครับเพราะว่าเราสามารถช่วยถนอมปุ่ม power นะครับโดยการสร้าง shortcut ปุ่มล็อกหน้าจอนะครับแล้วเราก็แค่แตะปุ๊บมันก็จะทำการล็อกหน้าจอทำให้สามารถเครื่องก็จะ sleep นะครับแทนที่เราต้องมากดปุ่ม power นะครับอันนี้เป็นช่วยถนอมปุ่ม power ได้เลยนะครับซึ่งขั้นตอนนั้นง่ายมากๆนะครับแต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการสร้างปุ่มล็อกหน้าจอบน iPhone กันครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับวิธีการเพิ่มปุ่มล็อกหน้าจอบน iPhone นะครับใน iOS 18 นะครับที่จะช่วยถนอมปุ่ม power ได้ง่ายๆครับเริ่มต้นนะครับเราต้องใช้ฟังก์ชันคำสั่งลัดนะครับก็ที่พี่ก๊อฟชี้อยู่ตรงนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันคำสั่งลัดนะถ้าเกิดใครหาไม่เจอนะครับให้กดค้นหาและพิมพ์คำว่าคำสั่งลัดนะครับก็จะเจอในส่วนของตัวไอคอนตัวนี้ขึ้นมานะครับนี่นะฮะไอคอนตัวนี้ ถ้าพิมพ์แล้วยังไม่เจออีกนะครับแสดงว่าเผลอลบไปหรือเปล่านะครับก็ไปดาวน์โหลดใน App Store คำว่าคำสั่งลัดได้นะอันนี้นะครับก็มาที่คำสั่งลัดได้เลยครับที่พี่ก๊อฟชี้อยู่นะไอคอนตัวนี้นะครับแตะเข้าไปครับ เมื่อเราแตะเข้ามานะครับให้มาที่หัวข้อบนสุดครับมุมขวานะครับเครื่องหมายบวกครับเครื่องหมายบวกนะครับกดเข้าไปครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับให้มาที่หัวข้อค้นหาการทำงานครับค้นหาการทำงานที่เป็นรูปแว่นขยายตรงนี้นะนี่นะครับที่พี่ก๊อฟชี้อยู่นะครับแตะเข้าไปครับ แล้วให้พิมพ์คำว่าล็อกหน้าจอครับล็อกหน้าจอนะครับพิมพ์เลยครับ เมื่อเราพิมพ์คำว่าล็อกหน้าจอจะปรากฏในตัวของไอคอนตัวนี้ครับและคำสั่งนี้นะครับล็อกหน้าจอที่พี่ก๊อฟชี้อยู่ตรงนี้นะครับล็อกหน้าจอนะครับให้แตะเข้าไปครับ พอแตะเข้ามาเสร็จแล้วครับให้กดเสร็จสิ้นครับกดเสร็จสิ้นนะ จากนั้นนะครับให้เราแตะไปที่จุด3จุดแตะค้างไว้นะครับปึ๊บเนี่ยนะครับค้างไว้นะ จะมีคำว่าแก้ไขเปลี่ยนชื่อรายละเอียดนะครับแชร์นะครับแล้วก็ทำสำเนานะครับแล้วก็ย้ายนะครับคราวนี้เราไปดูที่คำว่ารายละเอียดครับรายละเอียดนะ พอไปดูคำว่ารายละเอียดนะครับคราวนี้เราจะเพิ่มไปที่หน้าจอ home ครับเพิ่มไปยังหน้าจอ home เห็นไหมตรงนี้นะครับพอเราต้องการสร้างปุ่มตัวนี้เก็บไว้ที่หน้าจอ home นะครับก็แตะเข้าไปเลยครับ คราวนี้เรามาเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับก็คือเราสามารถเปลี่ยนไอคอนตรงนี้นะครับให้เป็นไอคอนที่เราต้องการได้นะครับหรือเปลี่ยนสีก็ได้นะครับพี่ก๊อฟอยากได้เป็นสีส้มเหมือนเดิมนะครับต้องการเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนได้เลยนะครับคราวนี้เราต้องการเปลี่ยนเป็นรูปลักษณะนะครับไม่อยากให้เป็นรูปซ้อนๆแบบนี้นะครับให้เราพิมพ์ค้นหานะครับอาจจะเป็นเปลี่ยนรูปอะไรเราก็เลือกได้นะครับหรือจะพิมพ์เป็นล็อกคำว่าล็อกก็ได้ครับ เนี่ยล็อกก็จะเป็นรูปกุญแจก็กด รูปกุญแจนะครับเพื่อทำให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับจากนั้นก็กดเพิ่มครับ เรียบร้อยแล้วนี่ฮะปุ่มล็อกหน้าจอประโยชน์ของมันคืออะไรเดี๋ยวเรามาแตะดูครับแตะที่ปุ่มล็อกหน้าจอนะครับปุ๊บนะครับก็จะเข้าหน้าจอล็อกแล้วเห็นไหมจากนั้นเดี๋ยวมันก็จะ sleep นะครับแทนที่เราต้องมากดปุ่ม power นะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับก็คือเวลาเราจะล็อกหน้าจอเลิกใช้งานนะครับเราก็แตะได้เลยนะครับง่ายๆแบบนี้เลยครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามานั่งกดปุ่มนะครับแน่นอนครับทุกครั้งในการกดปุ่มเนี่ยก็ทำให้ปุ่มเนี่ยคือการใช้งานถูกไหมนะครับแต่ถ้าเกิดเรานะครับเนี่ยพี่ก็ปิดแล้วนะครับ ถ้าเราใช้ปุ่มตรงนี้ก็คือแค่แตะสัมผัสหน้าจอนะครับ ก็จะทำงานให้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็สะดวกมากขึ้น เพราะเราสามารถตั้งค่าเป็นหน้าหลักก็ได้นะ เอาไปไว้หน้าหลักของเราเลย เอ้ยย้ายไป นี่นะฮะหน้าหลักปุ๊บ พอเลิกใช้งานปุ๊บกดล็อกเนี่ยฮะง่ายๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับการสร้างปุ่มล็อกหน้าจอบน iPhone นะครับใน iOS 18 นะครับที่เราควรรู้นะ อันนี้จะช่วยถนอมปุ่มได้นะครับ นี่ขั้นตอนง่ายๆสำหรับการใช้งาน iPhone ครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ อยากสนับสนุนคลิปดีๆแบบนี้นะครับ สามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป และสิ่งสำคัญครับอยากให้กำลังใจเราครับ สามารถกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ CATCH5 ครับ